กดเปิดรีโมทนะครับ เปิดรีโมทให้เป็นไฟสีเขียวนะครับ เพื่อเปิดตัวเบ้าตัวเปิด รถนะครับ กดค้างลงไปนะครับ แล้วก็กดบิดนะครับ บิดเปิดหน้าจอ ตั้งเวลานะครับ ตอนนี้จะตั้งเวลา กดค้างนะครับสองมือ ตัว เวลากระพริบนะครับ
ให้มันกระพริบ ค่ะ
กดเลือกนะครับ กดเลือกกดฝั่งขวานะครับ พอตัวชั่วโมงกระพริบตอนนี้เราก็เลือกนะครับ
ทีนี้เรามาตั้งชั่วโมง
ตอนนี้เวลา 11:30 นะครับ เลือกนะครับ กดไปทีละหนึ่งกดเลือกกดเลือกไปนะครับ กด พอ11นี่เราก็มากด ฝั่งข้างขวาเพื่อตกลงนะครับ ตกลงแล้วมันจะดีดไปตัวนาทีนะครับ ตัวนาทีกระพริบทีนี้เราก็มากดฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อตั้งเวลาเพื่อไล่ไปให้มันตรงครับ ตอนนี้ 11:31 นาทีกดไปนะครับไล่ไป ดีดไป30 31แล้วก็ไปกดฝั่งข้างขวานะครับเพื่อตกลงนะครับ ทีนี้มันจะดีดมาตรงที่ตั้งตัว เช็คระยะนะครับรอบพันโลนะครับ มันจะดีดมาอัตโนมัติ ทีนี้มันจะขึ้นว่า1,000เราก็มากดที่เรากดเลือกได้นะครับ กดเลือกตั้งได้ แต่นี่มันอยู่1,000อยู่แล้วพอดี ที่จริงถ้ากดเลือกเรามากด ฝั่งซ้ายนะครับ
อ๋อตั้งระยะเวลาเพื่อนำรถเข้าเช็คระยะใช่ไหมคะ
นี่เราตกลงแล้วนะครับ ใช่ครับรอบ1,000ครับตอนนี้ตั้งไว้แล้วรอบ1,000
โอเค แต่อันนี้ก็คือ ระบบเขาจะเซตมาอัตโนมัติเนาะพันโลแรกนะคะ
ตั้งไว้แล้ว
โอเค